น้องมามื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม บอนไซต้นมะขามเทศรวมร่างครับพี่น้อง นี่ ต้นนี้ก็ ผมก็ได้เพาะเมล็ดเองกับมือเลยพี่น้องเด้อ นี่ ต้นนี้ก็ น่าจะอายุบ่ขาด ข้อมูลคร่าวๆก็น่าจะ 2-3 เดือนได้ครับพี่น้อง นี่ อยู่นี่ก็มีประมาณ 1 2เดี๋ยวนะ 3 4 5 6 6ต้นนี่พี่น้องเด้อนี่ ผมจะมาทดลองสร้างแบบ บ่ได้เอาลวดเข้าด้านล่างเด้อพี่น้องเด้อ จะมาหักเอาช่วงนี้ครับพี่น้อง นี่ หักเอาช่วงนี้ นี่ เพราะผมอยากเปลี่ยนสเต็ปและหาความรู้ นี่การสร้างแบบ นี่แหละพี่น้อง แบบที่เห็นนี่แหละพี่น้อง นี่ เพราะแบบผมมัดด้านล่าง ก็ดีกันนะพี่น้องแต่ว่าผมได้วิชาตัวนั้นมาแล้ว ผมก็เลยอยากได้วิชาแบบ นี่แหละมาเข้าลวดด้านนี้แหละ ประมาณกลางๆลำต้น นี่แต่กี้ก็บ่ยาวปานใดพี่น้องเด้อต้นมะขามเทศเฮาก็สั้นๆเหี้ยนเด้อ เพราะว่าก็ได้ยืดลำต้นออกไปเรื่อยๆ นี่ <coughs> วิธีการสร้างก็บ่ยากครับพี่น้อง นี่ พอเรา ได้เมล็ดมะขามเทศ มา เมล็ด สีดำครับพี่น้อง เมล็ดมะขามเทศ ที่เรากินล่ะพี่น้อง นี่ พอเราได้เมล็ดมะขามเทศเราก็มาเพาะครับพี่น้องเกิดง่ายครับพี่น้อง เพาะใส่ดินไว้ นี่ เพาะใส่ดินไว้ บ่โดนก็เกิด พอเกิดแล้วก็ เพื่อนๆหรือพี่น้องจะเอาจักต้นก็แล้วแต่ขนาดของเม็ดมะขามเทศเด้อพี่น้องเด้อ จะมาใส่หนาใส่ถี่ใส่บางก็แล้วแต่ความชอบความมักครับผม นี่ พอเรามา หยอดหรือใส่ในขี้ดิน หรือปลูก พอใหญ่ได้ที่แล้วพี่น้อง ใหญ่ได้ที่แล้วปึ๊บ เราก็หาถ้าจะสร้างรูปแบบนี้ เราก็หาลวดบอนไซ หรือ ลวดมัดปิ้งไก่หรือลวดมัดเหล็กก็ได้ นี่ เอามาหมุน แบบบ่ต้องมัดแบบแน่นนะพี่น้องนะ แบบหมุนพอโยๆนะพี่น้องหมุนให้ บ่ต้องกลืนกันแห้งปานนี้เด้อ หมุนพอโยพอเอารูปทรงนะพี่น้องนี่ พอหมุนเรียบร้อยแล้วเราปล่อยพักไว้จัก น่าจะเป็นเดือนครับผมเดือนหรือเดือนกว่า พักไว้ พอพักต้นมะขามเราพักฟื้นเรียบร้อยแล้ว เราก็มาแกะลวดออก แกะลวดออก แล้วก็ไปหาอุปกรณ์มากับถุงพลาสติกนี่ กับลวดมัดเหล็กลวดมัดปิ้งไก่ลวดบอนไซเรานี่ล่ะนี่ เอาเราตัดถุงพลาสติกที่เหลือใช้มาพี่น้องตัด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  ตัดพอประมาณ 2-3 นิ้วนี่ล่ะ2 นิ้วก็ดีแฮงแล้วก็ยาวแหน่จักหน่อยเอามาเคี่ยนหรือมาพันพี่น้องพันรอบต้นพันรอบต้นพันรอบต้น ก็เอาลวดแทงลงไป หมุน บิด ไป ไปไปนี่ก็ค่อยๆโน้มค่อยๆบิดเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ตัวนี้ผมก็จะเลี้ยงไว้แต่เบิ่งเล่นต่อไปครับพี่น้อง นี่ขอบคุณการติดตามรับชมครับพี่น้อง นี่ลองปลูกครับพี่น้อง หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และความรู้นะพี่น้องเนาะบ่น้อยก็หลายพี่น้องเนาะ นี่ ขอบคุณการติดตามรับชมพี่น้องเด้อขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ